นี่ครับ ป๋าหยุ่นเขากำลัง ย่างซีฟู้ดใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
เออใช่ครับ
<laughs> อ่ะป๋าหยุ่นปิ้งอะไรบ้างเนี่ย
กุ้ง
หืม
ปลาหมึก
เหรอ ซื้อมาจากซื้อมาจากไหนเนี่ย
ปู ซื้อจะมาจากมหาชัย
โอ้โหอย่า พูดดีๆก็ได้อย่าพูดเสียงหล่อดิ
ไม่ได้ต้องแก๊กนิดครับ
<laughs> อร่อยไหมครับ
โอ้โหไม่มีสารกันบูดเลยครับที่นี่
โอ้โห อื้อหือ
ดูได้เลยครับ
มีแต่กันเน่ากันเสียครับไม่มีกันบูด
ไม่ฮะเพราะมันไม่พอฮะมันเลยไม่เน่าไม่บูด
กุ้ง โอ้ ไม่พอกิน
ไม่พอกินกัน
<laughs>
ครับถ้ามันเน่ามันบูดแต่ว่ากินไม่หมด
อืม ปิ้งบ่อยไหมครับเนี่ย
ก็อาทิตย์ละครั้งครับ
อาทิตย์ละครั้ง
กินไม่ได้เดี๋ยวกินกุ้งเยอะคอเลสเตอรอลมันจะขึ้น
อ๋อ โอ้หุ่นให้นะเนี่ยเดี๋ยวเปิดร้านขายอาหารซีฟู้ด
อ้าว ได้เลยครับกำลังหาสถานที่อยู่
แถวไหนดีแถวรามอินทรา
แถวบ้านไร่หลวง
ท่ายาง
พะยางครับ
เพชรบุรี
ถูกต้อง ส่วนรวมไม่ได้
เอาไป ไปรัชดาได้ไหม
ไม่ต้องไปส่วนตัวฮะ
โอ้โหทำไมอ่ะ
ของใครของมันครับ
โอ้ยเขาเปิดแล้วเขาเปิดแล้วเขาเปิด
เปิดแล้วแต่หลักการเยอะไม่ไหว
อ่ะเปิดโควิดแล้ว
ถูกแล้วมา
โอ้โหนี่ครับ
ทำเยอะไว้
อย่างเยอะอย่างเยอะ
แค่นี้ นะ มันยังเคี้ยวได้นะ
อาหารทะเล ปลอดสารพิษ สาม
โอ้เรียนเชิญครับปูสดอร่อยมากร้านนี้
ร้าน
ลงมือทำเองเลย
ร้านไหน
ร้านยุนซีฟู้ด
โอ้
เยี่ยม
ไม่เอากินนี้มันมันเกิน
น้ำจิ้ม